คนเราที่เกิดมาเนี่ย ก็ว่า ถ้าหากว่า ยังไม่ได้พัฒนา ด้านจิตใจแล้วถือว่า ขาดทุน ถ้าได้พัฒนาทางด้านจิตใจแล้วถือว่าได้กำไร การพัฒนาด้านจิตใจนี่ เอ่อ ยากไปหาง่าย เราบริจาคทาน ก็ถือว่าเป็นการบริจาค ทำ เพื่อด้านจิตใจ จะบริจาคน้อยก็ตามมากก็ตามก็เป็นเรื่องของการพัฒนาจิตใจ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี้เรื่องการทำสมาธิเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ เมื่อเรามีศรัทธา ในการที่เราจะทำสมาธิแล้วก็ง่ายนิดเดียว เพียงแค่สมาขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้ายมือเบื้องขวาทับมือเบื้องซ้ายหลับตา นึกพุทโธก็เกิดบุญทันที นอกจากจะเกิดบุญแล้วก็ยังเกิด พลังจิต พลังจิตก็จะเพิ่มพูนขึ้นมาในจิตของท่าน ไม่มีอะไรที่จะไปประเสริฐเลิศกว่าพลังจิตได้ เพราะพลังจิตนั่นจะประกอบไปด้วยบุญวาสนาบารมีจะไปรวมเป็นกลุ่มก้อน สมาธิจะเป็นส่วนที่เรียกบุญกุศลต่างๆเข้ามาอยู่ รวมเป็นกลุ่มก้อนได้ เรายกตัวอย่างเช่นนางวิสาขา เธอทำสมาธิในบาลีท่านบอกว่ากล่าวไว้ว่า นางวิสาขา ได้ทำสมาธิมาถึงไม่ใช่น้อยห้าแสนชาติ แล้วพลังจิตนี้ก็ได้รวมกลุ่มมา จนกระทั่งแม้ว่าเธอจะแต่งงานมีลูกตั้งยี่สิบคน แต่ว่าเธอก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ไม่ต้องมากลับมาเกิดในเมืองมนุษย์อีกไป นิพพานจะที่เมือง สวรรค์เลย เพราะอะไรเพราะว่า พลังจิตในจิตของเราเนี่ยจะเป็นผู้เก็บ ที่เราทำสมาธิกี่ครั้ง ทำสมาธิสิบครั้งสมาธิร้อยครั้ง สมาธิสามครั้งห้าครั้ง ทั้งหมดเหล่านั้นเขาจะเก็บรวมไปที่พลังจิตเก็บเอาไว้หมด เมื่อพลังจิตนี้เพิ่มมากขึ้นแล้วนี่ เกิดความแก่งกล้าขึ้นมาแล้วนี่ ก็จะทำให้เราบรรลุ นางวิสาขามาบรรลุในชาติ สุดท้ายนี่ ก็เพียงไปฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าห้านาที ได้สำเร็จ พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่า นางวิสาขา มี ญาณดุจยอดเพชร วัชริยะวัชริยะ ติขิติขินัญญาณา ญาณที่เกิดขึ้นแก่นาง ลูกของเศรษฐีเธอเป็นเศรษฐี ในชั่ววินาที เพราะฉะนั้นพวกเรานี่ก็ไม่ได้แตกต่าง นางวิสาขาก็คือคน เราก็คือคน เราทำได้ ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจว่าที่เราเสียสละไปนี่มันไปรวมอยู่เขาเรียกว่ารวมอยู่ที่พลังจิตเป็นกลุ่มก้อน ร้อยหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านหนึ่งก็สุดแล้วแต่ หรือว่าจะไม่ว่าจะบริจาคอะไร อย่าง ที่ไม่ได้บริจาคอะไรอย่างหลวงพ่ออย่างนี้หลวงพ่อก็ อธิบายธรรมะให้ญาติโยมฟัง การอธิบายธรรมะให้ญาติโยมฟังนี้ ท่านก็บอกว่าเป็นอานิสงส์ ได้บุญเรียกว่าธรรมเทศนาใหม่ ได้บุญ บุญนั้นจะไปรวมตัวกันที่พลังจิต เพราะฉะนั้นถ้าไม่ ยังไม่ได้ทำสมาธิก็พยายามหาวิธี ทำซะให้ได้ เวลานี้สถาบันพลังจิตตานุภาพ ที่หลวงพ่อตั้งอยู่ทั่วประเทศแล้ว อยากแวะไปทำที่ไหนก็แวะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องเกรงใจสามารถทำได้ทุกแห่ง แล้วเมื่อทำแล้วนี่ น่าอัศจรรย์ น่าอัศจรรย์ก็คือว่า มารวมความดีไว้ที่จิตดวงนี้จิตดวงเดียวที่ เราทำสมาธินี่ เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า เราเนี่ยมีศรัทธาเนี่ย จึงเป็นของไม่ยาก ไม่ได้ลงทุนอะไร มีแต่กายกับใจเท่านั้น สำหรับปีนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำลังจะผ่านไปแล้ว เวลานี้เข้ามา สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อเข้ามาถึงหกสิบแล้ว หลวงพ่อนี่ก็อายุ เก้าสิบเจ็ดเต็มแล้ว เก้าสิบเจ็ดนะก็ยังเสียงแจ๋ว มีธรรมะให้ญาติโยมทั้งหลายฟังเป็นการติดต่อ เพราะฉะนั้นการอวยพรให้ แก่ท่านทั้งหลายเนี่ย ก็จงพากันจำไว้ว่า สมาธิ จะทำคนให้อยู่เย็นเป็นสุข ถ้าทำสมาธิได้ไอ้ความโกรธที่ของเรามีอยู่หนึ่งร้อย ก็จะตัดไปซะยี่สิบเหลือแปดสิบโกรธมันก็มาลดลง ถ้าหากว่าทำไป เรื่อยๆไปก็ตัด ความโกรธออกไปเรื่อยๆ ก็เรียกว่าได้กำไร อะไรที่จะไปให้พรดีเท่าสมาธิยาก สมาธินี่ท่านทั้งหลาย คนจะมีความสุขได้เพราะสมาธิ ความสุขที่ได้นอกเหนือจากสมาธิเป็นความสุขหยาบๆ แต่ถ้าหากว่าเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากสมาธิแล้วมันเป็นความสุขที่ละเอียด เพราะฉะนั้น หลวงพ่อก็ขออวยพรให้ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ก็คือสมาธิ ยังเปรความสุข ความเจริญให้แก่ชีวิต ความสุขเนี่ย ก็หมายถึงว่า ความสุขที่เกิดขึ้นจาก ความสุขที่เกิดขึ้น จากความสงบ พระพุทธเจ้าตรัสแล้วว่านัตถิสันติพลังสุขัง ความสุขที่จะมาเสมอความสงบไม่มี ต่อให้ ได้เป็น อะไรมียศถาบรรดาศักดิ์มีเงินมีทองมีข้าวมีของ ทุกอย่างก็ยังไม่เท่ากับความสงบ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่านัตถิสันติพลังสุขัง ความสุขเสมอด้วยความสงบไม่มี ให้ท่านทั้งหลายทุกๆคน จงมีความสุขความเจริญ สามารถประกอบกิจการงานให้สำเร็จ สมความประสงค์ทุกประการ ในการที่ ดำเนินกิจการต่างๆขอให้มี ร่างกายเข้มแข็งแข็งแรง ขอให้มีจิตใจศรัทธา ต่อพระพุทธศาสนา ขอให้มี ความสุขที่เกิดขึ้นจากสมาธิ เมื่อรวบรวมแล้ว ก็มารวมไว้ที่ใจ ที่พลังใจนี้ ก็จะเกิด บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ในปรภพเบื้องหน้า ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดี